โชว์กรรมการนี่แม่
อำเภอนาทมค่ะ ผู้ยังนี่
อ้าวลำนี้คือน้อยกว่าหมู่แม่นบ่
ลำนี้หน่อยกว่าหมู่เด้อ ไปลากเรือบ่
เออบ่เตะ
อุ้ยลำที่หาบ่
แม่น
ได้ยินแต่เสียงพลุ
อยู่คุ้งน้ำ <chuckles>
อยู่คุ้งน้ำที่เท่าไหร่เนาะ ก็คุ้งน้ำที่เขาอยู่กับบ่ฮู้อยู่คุ้งน้ำที่เท่าไหร่ ลำที่สี่มาแล้วจ้า
จั่งซี้มา
ขอบคุณหนึ่งไลค์ค่ะ อำเภอนาทมค่ะ แล้วลำนี้ออกสิลำเล็กกว่าหมู่แน่เด้อค่ะเนี่ย
เป็นสวยเลย ไม่หยังมาก
น่าสิอ่านว่านาทมนี่ล่ะค่ะ
พ่อลูกแหม
เป็นรูปหยังน้อ กรรมการบ่ได้อธิบายค่ะบัดทีนี้ โอ้ยาวหกสิบเมตร โชว์แล้วค่ะ โชว์แล้วค่ะ
โอ้เมื่อกี้เขาเจ็ดสิบเมตรลำนั่น
อันนี้หกสิบเมตรค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะ
โอ้ยสวย
สวยค่ะ สวย
เออ
สวยแฮงโอ้ยอำเภอนาทมสวยแฮงค่ะ
ไปไป จัดไป กรรมการ
โอ้ มีลำนี่แหละแบบสุดยอดเลย
เออเออหอมภาษากรรม
ลำนี่แบบงามเลย ลำเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูนะคะ จุดพลุหลายแห่งงาม อำเภอนาทม ความยาวหกสิบ นั่นบ่แม่ สีลำหน่อยก็มูอยู่ค่ะ เพราะว่ามูความยาวส่วนมากเจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบ ความยาวเจ็ดสิบลำที่ผ่านๆมา
ได้ใจ
นาทมโบได้ใจประชาชนแห่ง
ไปองลงองลง
หมดเลยยังเนาะอำเภอนาทม
สวย
งามอยู่เด้เนาะงามเพราะพุนี่ล่ะ โอ้เขาเฮ็ดลำเล็กเขาเลยปุ เขาเอาปุมานำได้หลาย
แม่น
ลำใหญ่ๆส่วนมากสิพกพลุบ่ได้หลายเนาะ
บ่จุดอยู่อั่นหม้องออกสตาร์ทเบิดแล้ว
พู้นน่ะ สั่วสิฮอดโค้งน้ำของเราพุหมดพอดี
ว่า
อันนี้อำเภอนาทมแล้วค่ะ ผู้จัดแสดงไปแล้วเด้อค่ะเมื่อกี้
กำลังจะมาอีกแล้วลำที่
ลำที่ห้ากำลังจอมาแล้วค่ะ แต่ว่าก็อยู่ไกลเติบค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไล่ไปไล่ไปแล้วค่ะ
โอ้คอนเสิร์ตบ้านเฮาก็เริ่มแสดงแล้ว
มีคอนเสิร์ตอยู่ข้างเทิงนะคะ แต่ว่าเราก็สิเบิ่งไหลเรือไฟ
ไปแล้วแต่ บ่รอมันจังสิจบบ่ค่ะ ถ้าเปลี่ยนแผนทำไมเนี่ยออก
นี่ลำลำที่สี่ค่ะลำแม่นบ่แม่ผู้แสดงไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวร้านที่หากำลัง
ลำที่ห้าอยู่โค้งไกลค่ะ
เริ่ม เอ่อ
<laughs>
อ่า
ปีบ้านเรารับขาย ต้องลองแถว ตาย ได้สาม สามลำกลับเนาะลำล้างชามให้ครับ เพราะว่ามันมันผิดหวังไงมันแบบว่ามันบ่ปล่อยติดติดกันนะ ถ้ามันปล่อยติดกันคือทุกปีมันคือบ่เป็นแบบนี้ อันนี้ปล่อยสากระดอก ทุกปีมันปล่อยแบบมาแบบติดๆเนาะ สามทุ่มนี่ก็หมดแล้วนะทุกปี แค่ต้องสาย เต็มที่ก็สี่ทุ่มอันนี้เล่นแบบ โอ้โหนั่งรอจนเหงือกแห้ง ไป
มีแต่ลำที่สี่นะคะนะคะสวยงามมาค่ะค่ะถ้าเมืองมาท่านกับแต่เมืองย้อนหลังได้เด้อค่ะ ลำที่หายุคโค้งมาไกลอยู่ค่ะ
ไปฝั่งเราที่สุดกันแล้ว
รอรอค่ะ รอลำที่หา เอากับเมืองลำที่สี่ไปพังๆก่อนค่ะ โอ้คนนอนเมืองอยู่แล้วคือสิสำบายเนาะ
ไม่อยากกินอย่างแน่แล้วนุ้ยเนาะ ถามว่ากินข้าวน่ะ กินแห้งเหรอวะ เรียกว่าเป็นกินอ่ะ
อ้าวของประเทศลาวคือแจ้งขึ้นมาแต่
อุ้ย
ซ้ายจะยัง
ของพี่น้องฟังเล่า ค่ะนี่ลำเนี่ย
มันเสียง
แจ้งมาลำหัน
โอ้ เออเจ้า
หันไปหันมาแจ้งมาลำเอาพูดลำหนึ่งไปไกลแล้ว นี่ลำนี่อยู่ใกล้ๆ
มาดีเพราะว่าเพราะว่าไม่
บ่รู้คือกัน ของพี่น้องฟังเล่าก็ไปนะคะของเฮา ลำที่สี่ค่ะเห็นแต่ลำที่สี่
ค่ะเหรอ
ไปแล้ว
เออเป็นออกภาษาอยู่แล้วเป็น
ลำที่หายังบ่ค่อยได้มาค่ะมาแล้วแต่ว่าอยู่ไกลค่ะ ไกลค่ะเหมือนของพี่น้องฟังเล่าเฮาค่ะ เห็นแต่เป็นจุดแดง
เดี๋ยวพวกเขาจะตายก็เลยออก ไม่ได้นะออกมา
ๆโอ้สวยค่ะ
ข้ามข้ามเมืองตะปูข้างล่างไป
ลำที่สี่ ลำที่สี่นี่จุดพลุสวยอะค่ะ
ออกพรรษาแล้ว
ผู้ใดเมืองบ่ทันเมืองย้อนหลังเอาเด้อจ้า
เอาฝาก้อย
ปุ่นลำที่หา เห็นแต่จุดจุดแสงไฟค่ะกะสิอีกโดนเติบอยู่ค่ะส่วนสิมาฮอด
ถ้าหลุบไปว่างไว้หน้ารถถ้าหลุบไปว่าง มาดีแหละแป้ง อันขนาดอีกเขายังว่าของ
เข้าห้องน้ำนี่ได้เสียตังค์
โอ้
โอ้มีภูค่ะ
โอ้
โอ้
ลูกหลงลูกหลง
มีทิ้งท้ายอีก
หนึ่งดอก
จุดแผงมันเปิดเอาแผงไว้บ่ได้เนี่ยโอ้ยต้องใช้เหรียญเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวอันเดียวบ่พูดเนี่ย
บอกได้อ่ะกูบอกแล้ว จุดลงมาอีกสองลำ
ไม่บอกบอกว่าเหลือไม่เหลือผู้
สิบกว่าลำแล้วลูก สิบ
พูเหมือนแล้วเดี๋ยวมึง
ตั้งแต่ว่าที่ล
อ้าว
สี่ลำแล้ว
เอาของเพื่อนบ้านเขาสวยเป็น
สาม
ของ
บ้าน
สี่
เพื่อนบ้าน
เป็นบ้านเป็นลูก
ห้า
สวย
หกแล้วเอาอีกสองลำก็กลับบ้านเลยหกลำไม่ไหว
เป็นโตเป็นนี่เลย
โอ้ยของทางบ้านฟังแล้วเขาก็สวย
แล้ว ไหวแล้วค่ะ
เป็นวัดว่าน่ะเป็น
ด้วยค่ะ
จบ
วัดละ
เป็นวัดนะจะเป็น
แต่ว่า
น่าจะเป็นวัด
รูปวัด รูปวัดล่ะ
แต่ว่าที่อยู่ยาวๆเดี๋ยวโทรศัพท์ล่วงเดี๋ยวหมุน
จักมันจะเป็นอีหยังงามเป็นนาคเป็นลำอ่ะ เออ
เป็นปราสาทเป็นเจดีย์ด้วยกันล่ะ
ไปหมุนมาเดี๋ยวมันล่วง ดูอีกสองลำ
เป็นวัดเป็นวัดที่ดีของเจ้า
วัดเป็นวัดเป็นเฮียนเลยค่ะนั่น
วัดเป็นวัด
บ้านบ้านปีบ้านเดี๋ยวแม่ค่ะ
สิอยู่ไกลๆเนี่ย
เอาแก้วแก้วแก้ว
ลำที่หายพูดโอ้ย
เดี๋ยวไปจุดพลุ
โคมาแล้วค่ะลำที่หา
เอาเด็กน้อยมันนี่มันเป็นโดงที่นี่เดี๋ยวแต่อยู่ตีนเฮาเนี่ยไง
ปิดไว้ปิดตังไว้ รอลำที่หาเขาสิจุดพลุย่ำใดเนาะ
เริ่มต้นเนี่ยนะเริ่มต้นน่ะนะ
เนี่ยมึงวุ่นวายอย่างมึงวุ่นวายผู้บ่าวตำรวจ
ลำที่ห้ายังอยู่ไกลๆอยู่เด้อค่ะ
หลานสาวเจ้า
โอ้ย ผู้นั่นที่หกเริ่มจ้ามาอีกแล้ว
ก็เยอะก็เยอะว่า
โอ้ลำลำที่หกกระจอมาแล้วค่ะว่าสิได้มึงติดติดกันอยู่ห้าหก
เออ
กันระยะเก้าน่ะคิดว่า
ไม่ใช่สุนทร
แต่ว่ากะสิห่าง
สุนทรสักพั
ห่างแน่อยู่ค่ะไกลเติบ
นี่นี่ผู้ใดไปเอา ลูกชายยังได้ เรียกว่าอันลูกชายเรียนลูกชาย
โอ๊ย
โพสไปได้ไหม วัดนะ
แต่ถ้าเรือหลายบ่ปิดไว้ ไปเห็นกระจุดโข
ก็ต้องที่ที่อันเจ็บว่า
บีบดูก็ได้บีบดูก็ได้เจ็บ
จะพูดเราละพูดเราเราเรา
ลำที่ห้า
อ้าวของลาวแหม่
โอ้ มาเป็นรับฟัง
โอ้ฟังแล้วก็
อ้าว
ฟังลาวต่อ
จุดพูดนะคะปุ่นอ่ะโอ้ย โอ้สวยงามค่ะ
บ่แม่นของฟังลาวของฟังลาว
ไปจุดน้ำแม่เลย
ของฟังเล่าวค่ะ
เขาเฮ็ดเพื่อบ้านเรา
อ๋ออ้าวเสื้อบ่น้อยหน้าไทย
เรือไฟส่วนไหนแล้ว เรือไฟกองทัพอันนั้น
พูดนะคะ เมืองของฟังเล่าวไปก่อนค่ะ
งามของเขา ฝั่งไทยประมาณเนาะ ฟังไปไหม
หมดแล้ว
ลีลา ลีลา โอ้เรือไฟเขามาก่อนนะ ฮะ เรือไฟเขามาก่อน เรือ
ขอบคุณไลน์ที่สองนะคะ
จุดคือ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ก็เริ่มไปได้สองแล้ว
ลำที่หาโอ้โหอยู่ไกลอยู่ค่ะลำที่หากับลำที่หกติดติดกันมากอยู่
มีสี่แล้ว
ไกลไกล
ไกลเติบ
ไกลเยอะปิดไว้เด้อ
เขาลอยเราก็ลอยเราลอยเขาก็ลอย
ขอบคุณค่ะห้าหกเห็นแต่ลำแสงค่ะ
เหลืออีกสองลำ นะ ปล่อยมาแล้วนะเห็นหางแวบๆแล้วนะ บ่ไม่ได้เห็นดอกมันแพงอ่ะ อำเภอบ้านแพงชอบลังท้ายกบทุกปี เออมันของของเงิน เอาไป เออ
ไปท้อง รอท่าค่ะ ลำที่ห้า
เออนั่นแหละ
อยากก็ กรรมการก็ท่าอยู่หั้นล่ะกรรมการ
กรรมการก็อยู่เทิงเรือสำราญ โอ้ สั่วสิมาฮอด ไปเข้าห้องน้ำก่อนบ่
ถามจ้า
หาเงินเหรียญแม่แม่ถือไว้ท่านะ
วันนี้ล่ะ แม่ไม่บรรยายแม่
อะ
ลงไลฟ์กันนะ
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ลงไลฟ์ก่อนเหลืออีกไกลลำที่ห้าที่หกจั่งเข้ามาเมืองใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
หลายกิโล
อีกหลายกิโล เดี๋ยวมาใกล้ๆเราสิไล่ให้เมืองนะค่ะ